มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลเปิดใจก่อนพาทีมดวลลิเวอร์พูลในศึก FA คัพรอบ 3 ความเคลื่อนไหวก่อนเกม FA คัพรอบ 3 ซึ่งอาร์เซนอลจะเปิดรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมนี้ ล่าสุดมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่า ตั้งเป้าจะพาทีมคืนฟอร์มให้ได้ในเกมเจอลิเวอร์พูลหลังแพ้มา 2 นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกลั่นปืนใหญ่ คือทีมที่ได้แชมป์ถ้วย FA คัพมากที่สุด เราเล่นกับพวกเขาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน และมันเป็นแมตช์ที่น่าเหลือเชื่อ และผมคิดว่าการเจอกันครั้งนี้จะเป็นแมตช์ที่ดีมากดีมากอีกครั้ง 2 เกมที่ผ่านมาเราไม่ได้อยู่ในระดับของเราเราไม่ดีพอผมไม่คิดว่าเราสมควรที่จะแพ้ แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากพอที่จะคว้าชัยชนะ เราคือทีมที่ได้แชมป์รายการนี้มากที่สุดดังนั้น เราจึงคาดหวังว่าเราจะมีเกมที่ดีในครั้งนี้